สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 21 นะครับผม สำหรับวันที่ 21 นะครับผมแอดมินให้ เด่นอยู่ที่ 0 นะครับผมวิ่งรูด 7 กับ 3 นะครับผม สำหรับ 0 ไม่มานะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 2 7 2 1 3 4 6 ตัวนะครับผมล่าง 6 ตัวคือ 2 7 2 1 คือล่างชุด 4 ตัวนะครับผมแล้วก็ 1 3 4ในตารางก็แตก 3 ตัวนะครับผม 1 3 4 นะครับผม สำหรับ 3 4 คือตัวเน้นตัวเจาะ แอดมินเน้นให้อยู่นะครับผมสำหรับ 3 4 สำหรับ 2 7 แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผมสำหรับ 7 2 2 7สำหรับ 3 ตัว แอดมินให้ 5 1 4 ก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 ในตารางจะมี 4 5 2 6 1 3 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 2 แล้วก็ 4 แล้วก็ 1 นะครับผม สำหรับ 2 2 0 2 4 25 26 กับ 29 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ4 40 45 46 กับ 49 นะครับผม แล้วก็ 48 สำหรับ 1 1 ก็จะมี 14 15 16 กับ 19 นะครับผม แล้วก็ 17 สำหรับตัวกันนะครับผม 23 47 และก็ 18 นะครับผม สำหรับเบิ้ล 22 44 และก็ 11 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม แอดมินจะจับในตารางนะครับผมคือ 3 6 5 1 คู่นะครับผม 9 4 6 2 4 5 9 2 0 แล้วก็ 2 4 1 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม พฤศจิกายน 2565 นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผมเม็ดเดียว คือ 2 นะครับผม วิ่งรูด 4 กับ 1 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม2629 นะครับผม24สำหรับ 20 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 4 45 46 กับ 49 นะครับผมสำหรับ 40 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ 1 14 15 16 กับ 19 ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผมมี 2 3 4 7 และก็ 18 นะครับผม สำหรับเบิ้ล 2 2 และก็ 4 4 สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม 3 6 5 2 4 5 และก็ 2 4 1 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ